หลักที่หนึ่งก็คือ และวัตถุดิบหลักที่หนึ่งก็คือ ปลากุเลาเค็มในโจทย์อาหารจากวัตถุดิบทะเลใต้
ต้องพยุงกันหน่อยครับวันนี้ต้องบอกว่า
แรกที่นำมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับคนปักใต้เลย
อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ
โอ้โหมากๆเลย
โอ้โหดูดูดูความสด
ดูดูมันๆเลย
ดูฉ่ำนะต้องบอกว่าปลากุเลาเค็มที่ตากใบเนี่ยมีคุณสมบัติเฉพาะนะครับ
ครับ
คือปลาตากใบเนี่ยถือเป็น จี ไอ เลยนะคะมี Geographic Indicator ที่ชัดเจน
ของเชฟกระทะเหล็กนะคะต้องบอกว่าเป็นการจัดการได้อย่างดีมากนะคะแบบไม่มี food waste เลยนะคะไม่มีอะไรทิ้งเพราะว่านำหัวมาทอด
คือว่าโดยส่วนใหญ่ของอาหารภาคกลางเลยเราเนี่ยหัวปลาเค็มเนี่ยนะเวลาเราไปใส่พวกแกงบางอย่างนะคุณ
โดยเฉพาะแกงอะไร
อร่อยนะ
แกงผักบุ้ง
ใช่แกง
หัวไชโพ
ต้องใส่เลย
แต่จริงแค่ทอดเฉยๆก็สุดยอดแล้วนะครับ
มาที่ผู้ท้าชิงของเราค่ะ
นี่เครื่องเครื่องแกงแล้ว
ทำเหมือนต้มแบบต้มยำอย่างนั้นแหละครับ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับผู้ท้าชิงได้ใช้กะทิมาต้มใส่กะปิตะไคร้ซอยหอมแดงทุบขมิ้นตำพริกขี้หนูสวนแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะครับตามด้วยการใส่ปลากุเลาเค็มลงไปหั่นชิ้นจะใส่ตะลิงปิงแล้วก็ต้มต่อจนสุกเข้าที่ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลน้ำมะขามเปียกนะครับเพื่อจะเป็นหลนกุเลาโดยหลนภูเก็ตเนี่ยจะใส่ขมิ้นลงไปสีเหลืองนวลแตกต่างจากหลนภาคกลางแล้วครับ
ว้าวเอาหลนกุเลาเค็มน่ากิน
คือคือเดี๋ยวก่อนต้องบอกนิดนึงว่าหลนปักใต้กับหลนภาคกลางไม่เหมือนกัน
ต่างกันยังไง
นะครับของภาคกลางเราจะข้นหน่อยแต่ของภาคใต้นั้นเนี่ยจะไม่ได้ข้นมากแบบเราแต่ว่ากระบวนการกับเครื่องปรุงแล้วเนี่ยจะคล้ายคลึงกับหลนภาคกลาง
ในขณะที่เชฟกระทะเหล็ก
อันนี้เขาทอดในน้ำมันเยอะเลย
แต่อันนี้เหมือนเอาไปปั้นผสมอันอื่นมาป่ะครับ
ใช่เหมือนเป็นหมูก้อนทอดหรืออะไรทอด
คุณเอสครับที่เราเห็นนั้นคือทอดมันกุ้งไส้ปลากุเลาของเชฟกระทะเหล็กตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยนะครับเขาใช้เนื้อกุ้งขาวมาสับผสมกับมันหมูแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยสามเกลือหลังจากนั้นเขาจะใส่ปลากุเลาทอดสับผสมลงไปแล้วก็ฟาดให้ฟูเหนียวนะครับปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลหลังจากนั้นนะครับเขาปั้นเป็นก้อนกลมและแผ่ยัดไส้ด้วยปลากุเลาทอดหั่นเต๋าเข้าไปอีกนะครับแล้วก็นำมาชุบเกล็ดขนมปังทอดให้เหลืองกรอบในเมนูทอดมันกุ้งไส้ปลากุเลากับน้ำพริกกุเลาเค็มแล้วครับ
ทอดมันกุ้งก็กุเลาปลาเค็มกรอบอย่างนี้แหละครับตอนนี้กำลังตกแต่งจานกันแล้วครับสำหรับเมนูที่หนึ่งครับทั้งสองเชฟ
มาที่เชฟผู้ท้าชิงบ้างค่ะ
โอ้นี่นี่สวยมาก
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
ไปดูกันมาที่เชฟกระทะเหล็กครับ
ทำเป็นแบบซุปดัมปลิ้งเลย
ดูสวยงามอย่างมากนะคะปลาเป็นปลาหางปลามาแบบนี้
เครื่องยำอะไรมาทานด้วยกัน
เป็นแนว
สิบวินาทีสุดท้ายต้องเสิร์ฟเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและเสิร์ฟเมนูที่หนึ่งเชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line แอด
HeliconiaHGroup.